มา FC มาจ่ายแล้ว
ที่มันใหญ่
เยอะมาก ของกินเยอะมาก FC มาถูกวันของกินอีกแล้วยาย อดไม่ได้นะคะ อันนี้ปลากายใช่ไหมคะ ทอดมันปลากายนะ FC กับมีหมูย่างแล้วก็มี อันนี้อะไรสเต็กเหรอ อ๋อมีสเต็กด้วยนะคะ FC ปลากายขีดละ3 ขีด 100 บาทนะคะน้ำพริกหนุ่มด้วยนะคะ FC แต่อันที่ยายหารู้สึกว่าจะไม่มีนะคะ FC นะคะ ยำหมี่นะคะ หมี่ยำ หมี่ยำนะคะ FC หมี่ยำเด้อนี่ น่ากินมาก โอ้ย เอา2 กล่องไม่ใส่พริก
พร้อมเสิร์ฟโดนัทสไตล์ญี่ปุ่นแป้งโดนัทนุ่มเบาหวานน้อยใส่ไส้ทุกรสชาติมีให้เลือกกว่า 30 รสชาติราคาเริ่มต้นเพียงชิ้นละ 35 บาทค่ะ ขอเชิญท่านที่สนใจแวะชมและเลือกซื้อได้ที่ร้านยูโอโดนัทแอนด์จอยเลมอน แผงเอสโฮมบริเวณชั้นกลางค่ะขอบคุณค่ะ
กล่องละ40 บาทนะคะแต่ยายไม่ใส่พริกนะคะ ได้ของกินเยอะเลยนะ FC ได้ทั้ง ปลากาย ถุงละ100 บาทนะคะ อันนี้ยำร้านเดียวกันกับที่ยายซื้อเมื่อกี้แต่คนละอย่างเนาะ อันนี้ยำแหนมนะ ยำแหนมอันนี้ น่ากินทุกอย่างเลย FC เลย อันนี้ ไม้ละ100 บาท ไม้นะ100 อันนี้ไข่ปลาหมึกนะ FC ไข่ปลาหมึก อ๋อ แล้วก็มีปูแกะด้วยนะคะนี่ มีปูแกะแล้วนะ พร้อมทานกล่องละ200 บาทนะคะ คันเชียงมันใช่ไหม เขาแกะคันเชียงมัน ไม่ใช่เนื้อไอ้ตรงตัวนะ คันเชียงแขนมันเหรอ นี่นะคะ กล่องละ200นะคะ พร้อมทานนะคะ พร้อมทาน อันนี้ แกงเขียวหวานขนมจีน อันนี้ขนมจีนนะคะ อันนี้มีขนมจีบด้วยนะคะ FC นะคะ ขนมจีบ มีหมูด้วยนะคะ FC นี่ตรงโซนนี้มีหมู มีข้าวเหนียวหมู ยายยังไม่ได้ซื้อข้าวเหนียวสังขยาเลย เพราะว่ายายชอบกินมันอร่อยดีนะคะ น่าทานมากเลยข้าวเหนียวหมู อร่อย น่ากิน มีเผือกมีกล้วย มันเย็นนะมันไม่ร้อน
พูดแล้วไม่ต้องกินแล้วค่ะ
ของกินเยอะจริงๆ อันนี้ก็ขนมหวาน ไม่รู้หลานชายชอบกินขนมแบบไหนยายก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ได้เลยค่ะ นะจ๊ะรวมได้นะคะเลือกเลย
ไม่รู้หวานมากหรือเปล่าเดี๋ยวชิมดู ได้แล้วนะคะ FC 3 กล่อง100นะคะ กินแล้วไม่อยากหยุด ได้เต็มไม้เต็มมือเลยพี่น้องเอ้ย มาทางนี้ก็มีแต่เพลงนะคะ FC ไม่รู้มันจะติดแดงติดเหลืองอะไรก็ไม่รู้เด้อ ได้เต็มไม้เต็มมือแล้วแล้วก็จะกลับ โอ้นี่ไงของโปรดยาย เคยสั่งเคยซื้อของเขานี่เจ้านี้อร่อย นี่ไง เม็ดมะม่วงเขาอร่อย ขีดละ70 บาทนะคะ ขีดละ70กว่าขีดอันนี้80 บาท อันนี้70มันไม่เหมือนกัน สวัสดีทุกคนค่ะ มาเดินเดอะมอลล์บางกะปินะคะ FC เอ็มเดอะมอลล์บางกะปิ ข้างหลังก็เป็นตะวันนานะคะ FC พามาเดินเล่นค่ะ กำลังจะกลับแล้วจ้า กำลังจะกลับ ดูข้างหลัง เดี๋ยวเราจะพากลับแล้วนะ เมื่อยเรา FC มาแป๊บเดียวเมื่อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเดินกลับแล้ว เดินไปเรื่อยๆไกลอยู่นะ นู่นสถานีอยู่นู่น FC ยังไม่ได้ขึ้นสถานีรถนะเนี่ยยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะคะ ตอนนี้กำลังจะพา ออกจากห้างแล้วนะคะ FC จะพากลับไปขึ้น BTS กลับ ลาดพร้าววังหินแล้วไปลาดพร้าววังหินต่อ รถก็หลายหลาย โหเดินไกลเหมือนกันนะกว่าจะถึงสถานี BTS ไกลเหมือนกันนะ เป็นกิโลได้มั้ง ไกลพอสมควรอยู่ เขาทำตรงนี้ไม่ได้เพราะมันเป็นทางด่วน มันก็เลยไกลมันเป็นสะพานรถวิ่งมันก็เลยมาทำแถวนี้ไม่ได้ มันก็เลยมาทำหน้าห้างไม่ได้นะคะ ก็เลยไกลนิดนึง ดูรถอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนหัวเราไปแล้วนะคะ เดินไม่ทันหรอกเพราะว่า แต่รถก็เยอะอยู่นะแป๊บเดียวก็มาแป๊บเดียวก็มา นู่นอยู่ข้างบนหัวเราไปแล้ว เดี๋ยวเรารอคันหลัง